มันสะท้อนถึงระบบและวิธีการทำงานของของประเทศไทยน่าเป็นห่วงอันนี้บอกตรงนะฮะโทษคนว่าเฮ้ยคนนี้ทำงานไม่ดีอ่ะโอเคแหละเขาก็อาจจะมันก็อาจจะมีส่วนถูกบ้างนะแต่ว่าเขาจะทำงานดีกว่านี้ได้ถ้าระบบมันบังคับหรือเขาจะไม่ทำแย่ได้ขนาดนี้ถ้าระบบมันบังคับแล้วแล้วการเปลี่ยนแปลงระบบทำว่ามันทำได้ยังไงมันต้องทำโดยคนหมู่มากฮะคนสองคนมันทำไม่ได้แน่ๆ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับจริงๆมันมีโพสต์อันหนึ่งที่ผมโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวไปเมื่อ สักประมาณไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะแล้วก็ก็มีคนแชร์เอ่อมีคนไลค์กดไลค์กดแชร์กันประมาณหนึ่งไม่เยอะมากเพราะผมโพสต์สั้นๆว่า ไอ้เคสกรณีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดเนี่ยมันสะท้อนภาพของความเป็นประเทศไทย จริงๆนะครับซึ่งถึงวันนี้เรารู้แล้วล่ะว่ามันก็ปริมาณมันไม่ได้เยอะมากประมาณห้ามิลลิกรัมใช่ไหมฮะ แต่ว่าแล้วถ้ามันเยอะ นะฮะ แล้วแล้วมันมีคำถามทุกจุดเลยอะนะฮะว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วมันจะเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นยังไง คือมันมีคำถามทุกจุดเลยตั้งแต่ว่าหนึ่งเก็บยังไงให้หายได้ก่อน นะฮะจริงอยู่โอเคมันมีการใช้แอปพลิเคชันของตัวสารกัมมันตรังสีเนี่ย มีคนถือใบอนุญาตมัน หนึ่งพันห้าร้อย เจ้านะฮะมี มีของแบบเนี้ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณหมื่นชิ้นซึ่งก็คือเยอะพอสมควรเนี่ยมันส่วนใหญ่มันก็อยู่ในอุปกรณ์ในโรงงานบ้างนะครับอุปกรณ์ทางการแพทย์บ้างต่างๆนานาพวกนี้แต่ประเด็นคือมันก็ยังอันตรายอยู่แม้ว่าจะเป็นเพียงไซส์ห้ามิลลิกรัมก็ตามนะครับหายได้ยังไงก่อนอันดับหนึ่ง สองทำไมถึงไม่มีป้ายติดชัดเจนของสารที่มี กัมมันตรังสีให้คนที่ทุกคนเดินเดินผ่านไปผ่านมาจะต้องเข้าใจได้เลยว่าเฮ้ยตรงนี้มันเป็นที่เก็บนะครับ หายเสร็จแล้วกว่าจะแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กว่าจะเริ่มหาคืออะไรมันทุกอย่างมันดูแบบ เฮ้ย นี่ไม่ซีเรียสเหรอนะครับจำกรณีเคสของซีเซียมเหมือนกันปริมาณใกล้ๆกันนั้นเก้ามิลลิกรัมนะถ้าจำไม่ผิดนะครับที่ออสเตรเลียเนี่ย ที่หายระหว่างเมืองเพิร์ธลงคือเขาไม่รู้อยู่หายตรงไหนนะแต่คือมันคือถนนไอไอฝั่งซ้ายมือนะฮะเมืองตั้งแต่เพิร์ธลงมาเนี่ยนะฮะเขาปิดถนน หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลแล้วก็ระดมหาแบบแป๊บแป๊บแป๊บในสุดก็เจอ นะครับแล้วก็มีการประกาศอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะฮะแล้วก็ตั้งเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกนะ ลง New York Times ลง Washington Post อะไรหมดเลยนะฮะแต่ว่าเขาก็มีการหาแล้วก็ประกาศอัปเดตชัดเจนตรงไปตรงมาไม่เจอก็ไม่เจอเจอก็คือเจออะไรแบบเนี้ย นะฮะของเราก็ฟังประกาศแล้วก็งงว่าเอ๊ยยังไง อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ประเด็นอย่างเงี้ยหรือไปแถลงข่าวไม่ใส่ชุดป้องกันไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีใช้อะไรแบบผ้าใบมาคุมอะไรมันคือมันดูแล้วมันแบบ มันผมใช้คำว่าค่อนข้างตลกแล้วกันนะใช้คำนี้ดีกว่านะฮะแต่มันไม่ได้มันจะไม่ตลกอะดิถ้าเกิดว่ามัน มันเยอะกว่านี้ หรือถ้าในอนาคตเราจำเป็นจะต้องมีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์จริงๆนะฮะเราลองคิดถึงเรื่องนี้ดีๆนะ ทีเนี้ย ประเด็นของเรื่องนี้คือ ผมไม่ ผมไม่คิดว่ามันเป็นความผิดของบุคคลคือโอเคมันต้องมีคนผิดอยู่แล้วแต่หมายถึงว่า มันไม่อยากโทษบุคคล ไม่ใช่คนที่ปล่อยปละละเลยนะแต่ว่าคนที่อยู่ในระบบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ผมคิดว่ามันเป็นการสะท้อนระบบ ของประเทศไทยที่ย่ำแย่ จนอยากจะมาพูดวันนี้ต้องใช้คำนี้นะครับระบบเนี่ยมันสำคัญยังไง คือในโลกนี้เนี่ยมันมีประเทศที่เอาเรื่องคอร์รัปชันก็ได้เอาเรื่องคอร์รัปชันก็ได้นะครับถามว่ากฎหมายคอร์รัปชันเมืองไทยแรงไหมแรงนะฮะแรงมากเลยแหละนะครับแต่การบังคับใช้กฎหมายต่างหากที่อ่อนปวกเปียก นะฮะเล่นพรรคเล่นพวกคือจะเล่นคือจะใช้คำว่าจะกลั่นแกล้งก็กลั่นแกล้งนะฮะจะช่วยพวกตัวเองก็ช่วยแบบชนิดที่ ไม่แคร์สายตาประชาชนเอาใช้คำนี้แล้วกัน นะแล้วมันก็เป็นมานานแล้วด้วยนะระบบของประเทศไทยเนี่ยนะครับมัน มันมันมีปัญหาเพราะประเทศอื่นเนี่ยที่เขาคอร์รัปชันน้อยๆเนี่ยนะครับ ถามว่าคนเขาดีกว่าประเทศเราเปล่าคำตอบคือผมคิดว่าไม่อะผมผมผมว่ามันไม่รู้มีอะไรมาตรวัดหรือเปล่า คิดว่าไม่แต่ด้วยความที่ระบบเนี่ยมัน มันไม่เอื้อหรือมันยาก นะฮะแล้วมันสามารถตรวจสอบได้แล้วมันทำให้การเล่นพรรคเล่นพวกทำได้ยากบังคับใช้ได้จริงอะระบบหนึ่งระบบกฎหมายเนี่ยสามารถบังคับใช้ได้จริงเนี่ย มันก็เลย ดีกว่า นะครับอย่างประเทศที่มันคอร์รัปชันน้อยๆอย่างเช่นกลุ่มสแกนดิเนเวียนหรือนิวซีแลนด์อะไรพวกนี้ถามว่าอัตราส่วนแล้วเนี่ยเขาเขาเป็นคนดีมากกว่าคนไทยเยอะขนาดนั้นจริงๆเหรอเนี่ยนะฮะในขณะที่เราอยู่อันดับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเนี่ยจากอันดับที่ top ห้าเนี่ย โดยส่วนตัวผมคิดว่า มันไม่ไม่น่าจะขนาดนั้นความรู้สึกนะอันนี้อันนี้มันไม่มีอะไรวัดได้แต่ระบบเขาดี ต่อให้คุณอยากจะคอร์รัปชันคุณอาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะหรือว่าทำคุณโดนจับเลยอะไรแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าระบบ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเหตุการณ์นี้มันสะท้อนประเทศไทยยังไงผมผมจะเล่าย้อนให้ฟังนะครับตั้งแต่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับตำรวจคุณจำตำรวจที่ไปรีดไถ มาเฟียจีนได้ไหมฮะคือโอ้โหหนักมากใช่ไหม คุณจำเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์ไฟไหม้ผับ นะฮะแล้วก็มาตรฐานมาตรฐานอะไรก็ไม่มีขออนุญาตก็มั่วไม่ตรงตามวิธีการใช้จำได้จำเหตุการณ์พวกนี้ได้ใช่ไหมฮะหรือแม้แต่เหตุการณ์การรับมือการกราดยิงครั้งล่าสุด ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันสองวันนี้เองเนี่ยมันสะท้อนถึงระบบและวิธีการทำงานของ ของประเทศไทย ซึ่งน่าเป็นห่วงอันนี้บอกตรงนะฮะคือคืออย่างที่ผมบอก คือการที่เราไป โทษคนว่าเฮ้ยคนนี้ทำงานไม่ดีอ่ะบางทีโอเคแหละเขาก็อาจจะมันก็อาจจะมีส่วนถูกถูกบ้างนะแต่ว่าเขาจะทำงาน ดีกว่านี้ได้ถ้าระบบมัน บังคับหรือเขาจะไม่ทำแย่ได้ขนาดนี้ถ้าระบบมันบังคับเออใช้คำนี้ดีกว่า นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าการโฟกัสแล้วแล้วการเปลี่ยนแปลงระบบทำว่ามันทำได้ยังไงมันต้องทำโดยคนหมู่มากฮะคนสองคนมันทำไม่ได้แน่ๆโดยโดยเฉพาะเปลี่ยนให้มันดีขึ้นสำหรับประชาชนโดยรวมเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราโฟกัสไปที่ การที่จะเปลี่ยนแปลงระบบเนี่ยมันจะทำให้อนาคตเนี่ยเรื่องแบบนี้มันจะไม่ขอใช้คำว่าแบบคุณเวลาคุณผ่านไอ้ข่าวบางเรื่องเนี่ยนะอย่างเรื่องไอซีเซียมเนี่ยเราเห็นวิธีการรับมือเรารู้สึกแบบ เรารู้สึกแบบเฮ้ย เดี๋ยวนะ มันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สินะฮะมันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิในการทำให้ประชาชนไม่แตกตื่นในการแจ้งข่าวในการอัปเดตในการตอบคำถาม อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีวิธีที่ดีกว่านี้สิเพราะว่าเราเห็นตัวอย่างจากประเทศอื่นเขาทำได้นี่นะ มันก็คือ อะไรแบบนั้นนะนะฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าความหวัง กับหน่วยงานภาครัฐอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ผมก็เข้าใจนะแล้วผมก็พูดเสมอผมมีเพื่อนเป็นข้าราชการหลายคนนะฮะ แล้วผมก็บอกว่าเนี่ยเวลาผมอัดรายการพวกนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ เหมารวมนะคือผมเข้าใจว่าเขาก็ทำงานยากอยู่บางคนเขาก็ตั้งใจอยากจะเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนไม่ได้มันมีอุปสรรคเต็มไปหมดเนี่ยนะฮะ แต่พอมาคิดถึงเรื่องนี้ก็มาคิดถึงว่าเอ๊ะแล้วระบบของเอกชนเนี่ย ของเราที่ทำอยู่นี่ดีหรือยังนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับ เอช อาร์ ของผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็คุยเรื่องปัญหาเรื่องงานอะไรต่างๆนะพวกนี้เนี่ยนะฮะแล้วเขาก็พยายามจะคล้ายๆกับผ่ามันให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะพี่หลายอย่างเนี่ยมันแก้ได้ด้วยการจริงจังกับระบบระบบที่เรามีอยู่แล้วด้วยนะแต่เราอาจจะไม่ค่อยจริงจังกับมันหรือถ้าเป็น ถ้าเป็นมองในฝั่งเปรียบเทียบกลับมาในฝั่งของการปกครองอาจจะเป็นว่าเราอาจจะไม่จริงจังกับการใช้บังคับใช้กฎหมายใช่ไหมอันนี้ก็คล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะเป็นอีกแองเกิลหนึ่งนะฮะ ระบบอย่างมุดยกตัวอย่างมุดกำลังจะเอาบริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยโดยที่คุณไม่ต้องไปอธิบายอะไรให้ใครฟังเยอะแยะมากมายเนี่ยคนทุกคนเนี่ย เขาจะมีพฤติกรรมบางอย่างเปลี่ยนไป เพราะไอ้ของที่เคยทำแบบสบายๆชิลๆสไตล์ไทยแลนด์เนี่ยนะฮะมันจะทำไม่ได้แล้วใช่ไหม มันถือโอกาสแบบนี้ในการเปลี่ยนแปลงทันทีแล้วก็แน่นอน ไม่ใช่ทุกบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่ มีระบบมาตรฐานเดียวกันจะดีหมดไอ้บริษัทที่ไปโกงเงินอะไรไปทำราคาหุ้นอะไรก็มีเยอะแยะแต่เราพูดถึงส่วนใหญ่ ใช้ได้ ใช้ได้ดีกว่า องค์กร ที่ โดยเฉลี่ยต้องใช้คำนี้ใช้ได้ดีกว่าเยอะพอสมควรในในเชิงของการตรวจสอบได้ถูกไหมฮะไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยซึ่งผม ก็เห็นมาตลอดชีวิตเนี่ยนะ ผมรู้สึกว่า มันต้องค่อยๆถูกเปลี่ยนจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งก่อน แต่ถ้าเราคิดไม่ออกจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มเปลี่ยนจากที่องค์กรเราก่อนก็ได้ให้มันมีความเข้าใจตรงกันนะว่าเฮ้ย วิธีคิด ของการทำงานเนี่ยมันจะทำแบบเดิมไม่ได้ วันนี้วันนี้มาพูดด้วยเรื่องนี้ก็รู้สึกว่า มันเห็นข่าวบางอย่างแล้วมันแบบโหเฮ้ยเราจะเอาเราจะอยู่แบบนี้ไปตลอดจริงๆเหรอเนี่ยนะฮะ คือมันเยอะมากเลยมันมีเรียกว่าแทบทุกอาทิตย์อะนะฮะไอ้ข่าวที่มันเป็นเรื่องของว่าการรับมือกับของบางอย่างที่มันควรจะทำได้ดีกว่านี้ อ่ะเราก็มีคนถามว่าแล้วยังไงระบบมันจะเปลี่ยนยังไงได้บ้าง นะครับระบบจะเปลี่ยนยังไงได้บ้าง มันต้องเกิดมาจาก เจตนารมณ์ ของคนจำนวนมากและความตั้งใจในระดับหนึ่ง ใช้คำนี้แล้วกันนะครับ มันเคยมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งอะนะฮะที่มีนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส ของญี่ปุ่นนะฮะไปที่สหรัฐแล้วก็ เหมือนจะไปปาร์ตี้บ้านหนึ่งแล้วไปผิดบ้านแล้วก็อาจจะพูดอาจจะพูด เจ้าของบ้านไม่รู้เรื่องโผงผางหรืออะไรเงี้ยเจ้าของบ้านก็ยิง ตาย นะครับ เอ่อพ่อแม่เขาเนี่ยก็ เจ้าเจ้าตัวไม่ไม่ได้รับความผิดอะไรนะหมายถึงคนยิงนะฮะแต่ว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้ที่เป็นญี่ปุ่นนะพ่อแม่เขาอยู่ญี่ปุ่นนะไม่ได้อยู่ที่อเมริกานะฮะ ก็รณรงค์ไป เรียกร้องคนแล้วยุคนั้นไม่ใช่ยุคอินเทอร์เน็ตนะยุคก่อนอินเทอร์เน็ตอะไปเอาล่ารายชื่อคนญี่ปุ่นใช้คำนี้แล้วกันมาเป็นล้านคนนะฮะแล้วก็มีคนอเมริกันช่วยสนับสนุนอีกเป็นหลักแสนคนเนี่ยนะฮะ เพื่อที่จะไปแก้กฎหมายในที่สุดเนี่ยก็ได้ไปเรียกว่าไปได้ไปนั่งคุยกับบิลคลินตันอะในทำเนียบขาวอะนะฮะแล้วมันก็มีการแก้กฎหมายบางอย่างเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับการถือครองอาวุธปืน ซึ่ง แน่นอนมันก็ไม่ได้ อาจจะไม่ได้แก้เยอะ ได้ตรงตามความตั้งใจหรอกแต่มันก็ได้แก้คือเป็นเป็นก้าวแรกของการ ที่จะทำให้คนซื้ออาวุธปืนยากขึ้นนะครับผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะมีการตรวจสอบประวัติมีอะไรพวกนี้ก่อนแล้วก็มี waiting period นะไม่ใช่ว่าคุณเดินเข้ามาแล้วคุณซื้อได้เลยแบบนี้ต้องมี waiting period ก่อนนะครับแม้จะครั้งเป็นคนต่างชาติเนี่ยนะฮะพอถึงเวลาสามารถทำมันก็พอทำได้แล้วมันก็ มันก็ทำให้สถานการณ์อาวุธปืนในช่วงนั้นเนี่ย เออเหมือนจะดีขึ้นเพราะมันมีกระแสอยู่แต่แน่นอนสหรัฐอเมริกายังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่มากมากมากเลยเนี่ยนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าที่อเมริกาเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ที่พ่อแม่ชาวญี่ปุ่นไปรณรงค์รายชื่อเพื่อแก้กฎหมายมาแล้วอะเออมันทำได้นะถ้าเกิดว่า impact ของผู้คนมันเยอะพอผมใช้คำนี้แล้วกัน แล้วในยุคนี้เนี่ยผมคิดว่า ในเรื่องบางเรื่องที่เราไม่เห็นด้วยจริงๆเนี่ยนะว่ามันมันหรือมันต้องถูกควรต้องถูกแก้เนี่ยนะฮะเมื่อถึงเวลามาถึง นะผมคิดว่าเราต้องช่วยกันยกตัวอย่างเช่นอันนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงเรื่อง system ตรงๆแต่มันคือเรื่องที่ทุกคนต้องใช้ด้วยกันคือพรบอากาศสะอาดแบบนี้ เป็นต้นนะครับเราเคยเชิญมาสัมภาษณ์ในรายการ ของ Mission to the Moon ครั้งหนึ่งไม่แน่ใจจำได้กันหรือเปล่านะฮะเป็นหนึ่งใน คณะทำงานที่ทำพรบเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ คืออะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเกิดขึ้นนะครับวันนี้อาจจะเหมือนมานั่งบ่นๆนิดนึงเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่า มันมันแปลกอะย้อนกลับไปที่เรื่องซีเซียมนั่นใหม่ครั้งหนึ่ง ถ้าสมมุติว่ามันไม่ใช่ห้ามิลลิกรัมสมมุติมันเป็นสัก ห้ากรัม นะฮะห้ากรัมนี่คือพันเท่าใช่ไหมมิลลิเขานะโอเคใช่พันเท่า ห้ากรัมอะนะฮะ เราจะยัง treat แบบนี้ป่ะเออคำถามคือตั้งคำถามว่าเราจะยัง treat แบบนี้อยู่หรือเปล่าเราจะยัง treat มันเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า เราจะ มี ขออภัยนะฮะไม่ได้ว่าเลยท่านผู้ว่าท่านผู้ว่ามานั่ง ยืนถืออยู่ข้างหน้าไอ้ข้างหลังเป็นฉากเป็นไอ้โรงงานหลอมขยะเนี่ยก็บอกไม่เป็นไรโอ้ยตรงนี้สบายตรวจผ่านชิวๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าผมอยากรู้เหมือนกันสงสัยอะว่าถ้าสมมติมันเป็นห้ากรัมอะ หรือห้าสิบกรัมอะนะฮะ เราจะยัง treat มันเป็นแบบลักษณะนี้อยู่หรือเปล่าเอาผ้าใบไปคลุมหรืออะไรแบบเนี้ยอยู่แบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ นะฮะน่าสนใจแต่หวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กันจริงๆเนี่ย มาตรฐานความปลอดภัยของเราเนี่ย ในยามภัยพิบัติเนี่ย มันจะทำได้จริง หรือเปล่า เนาะ น่าตั้งคำถาม เพราะว่าแม้แต่กระทั่งเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นจำได้ไหมครับที่ฟุกุชิมะเนี่ยซึ่งประเทศนี้เขาก็มีระบบน่าจะดีพอดีมากประเทศหนึ่ง นะ อาจจะไม่ได้ คือในในเชิงของไอ้แง่คอร์รัปชันหรือว่าอะไรไอ้ wrong doing เนี่ยไม่แน่ใจว่าติด top สิบหรือเปล่าอาจจะไม่ติดแต่ว่าก็ถือว่าดีมากแหละนะญี่ปุ่นนะ เอ่อ ก็ตอนนั้นก็ยังมีการพยายามปกปิดเรื่องเลยเนาะใช่ไหมฮะ นั่นญี่ปุ่นนะคิดดูสิลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่า เรามีโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่เมืองไทยเนี่ย โอ้ ปวดหัว นะฮะคือวันนี้ก็มาบ่นๆหน่อยเพราะว่า มันต้องมีใครทำอะไรสักอย่างมันมันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ผมเสนอนะผมเสนอว่าเวลาเขามีถ้าเราไม่ได้อยากจะเริ่มเองเนี่ยเวลาเขามีคนเริ่มรณรงค์อะไรขึ้นมาที่เราดูแล้วมันเข้าท่ามันเป็น system change ผมคิดว่า เราก็ควรจะต้อง ไปในเวนั้นนะฮะ ไม่งั้นมันก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นรูปธรรม ขึ้นมาสักทีแล้วผมเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครอยากอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้ถูกไหม คือเรื่องนี้มันมันเป็นเรื่องที่ คนน่าจะเห็นด้วยอะว่ามัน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 ต้องดีมันต้องทำได้ดีกว่านี้ เพราะว่าเราเห็นประเทศอื่นเขาทำได้อะนะฮะแล้วมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่แบบใช้คำว่าไม่ได้จะขอมากไปขนาดนั้นอืมนะครับโอเคก็ขอบคุณนะฮะที่ฟังบ่นมาตั้งนานนะฮะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Continue with your mission.